สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Dead Rails ซึ่งคนเล่นเยอะมากเลยตอนนี้คนเล่นเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดแสนคนนะครับโอ้โหคนเล่นอย่างเยอะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นกันเลยละกันนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงไม่ได้ศึกษาเลยโอ้ยเพลงเพลงเชียเอ้ยลิขสิทธิ์โอ้โหแล้วเน็ตอย่างกากเลยนี่ดูจากข้างบนหัวผมไม่เคยเล่นเลยสักตาเดียวแล้วทำไงดีมันมีเสียงเพลงอ๋อนี่ไง music แล้วมันปิดเพลงไงอะอะไรครับเนี่ยไปกับคนอื่นแล้วกันให้คนอื่นแบก <laughs> โอ้โหยี่สิบสาม สามสิบหกเล่นอะไรกันขนาดนั้นวะแต่ตอนนี้แบบเกลียดเพลงในเกมนี้มากเลยอะกลัวลิขสิทธิ์อะถ้ามันไม่มีตั้งค่าให้ปิดด้วยนะประเด็นเฮ้ยมาแล้ววะ ping เท่าไหร่ดูก่อน โอ้ ping ร้อยกว่าโอเคโยคือผมต้องทำไงอะเงินยี่สิบบาทซื้ออะไรได้บ้างวะ go โอเคไปก็ไปวะยังไม่มีอะไรเลย <laughs> ไป let's go อ๋อมีผู้อ่ะแล้วก็มีอันนี้ไม่เข้าไปในนี้เหรอทำไงวะ <laughs> มันจะเข้ายังไงอะเพื่อนดูวางแคบขนาดนี้ เออ เดี๋ยว let's go ผีมาก็ตีใช่ไหมนี่เข้าได้แล้วเอ้ยเข้ามาเพื่อนเข้ามาอ้าวมันมันไม่เข้ามาวะเฮ้ยเราโดดเราก็ไม่ตกนะเปลี่ยนมุมมองได้ไหมเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะฮะตอนนี้เราก็ออกตัวไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรไปสองกิโลแรกไม่เจออะไรก่อนแล้วเพื่อนหายไปไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> นึกว่าตกรถไปละเกมนี้นี่ต้องสื่อสารนะครับถึงเราจะไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษก็เถอะโอ้ยสามกิโลแล้วว่ะยังชิวๆอยู่ นี่ผมแบบไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย <laughs> เปิดมาทำอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะเจอบ้านแล้ว ใช่ไหมใช่แหละเตรียมอาวุธเลยผมว่ามันต้องมีซอมบงซอมบี้อะไรแน่นอนถ้าเพื่อนจอดอะนะมีอะไรบ้างเก็บของได้ไหมเก็บยังไงอ๋อกด F เก็บแล้วมันจะ drop ยังไงอะกด F เหรออ๋อ โอเคอันนี้เก็บไม่ได้ทำไมมันมีเก้าอี้อยู่บน หลังคารถวะเฮ้ยอะไรอะอะ อะไรโหโคตรมืดอะแล้วเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนโอ้โห มืดแล้วเพลงยังหลอนด้วยนะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยกลัวไม่ได้ตังค์ เออ มันอยู่ไหนกันวะ อ๋ออยู่ข้างบน โอเคเพื่อนมันอยากกินซอมบี้มันบ้าหรือเปล่าวะ ต้องไปช่วยเพื่อนไหมเนี่ยเล่นขี้กลัวอะไรขนาดนี้วะ มันปีนขึ้นมาได้ปะไม่รู้โอ้ยอย่างเยอะเลย ไม่รู้อะผมตีอะไรอยู่นี่ไง เฮ้ย มันเร็วจังอะ โอ้ย เก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตรงที่มีไฟดีกว่าเฮ้ยเพื่อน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  สวยเก็บไว้เลย <laughs> เอาไว้เผา เออเออเออ ไม่เห็นมีเสียงเท้าเลยวะอ่า ทำไงต่อมันแปะได้ปะอ๋อกด Z แปะโอเค กด Z drop ลงมา ไปเช้าแล้ว นี่โยนขึ้นไปเลย เออโดดขึ้นได้นี่หว่ามันจะทำอะไรวะ อ๋อ เฮ้ยคืนนี้มันแปะด้านข้างว่ะเฮ้ยแสดงว่าต้องเจออะไรแปลกใหม่แน่นอน แปะข้างด้วยโอ้โหแล้วกูจะเข้ายังไงเพื่อน <laughs> อันนี้ผมมาดูเขาเล่นนะครับผมเล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ย โอ้โห แปะอะไรตรงนั้นน่ะ โอเคประมาณนั้นแหละเออ เออเออตกกว้างๆอีกกว้างๆอีกจะได้ไปไหมเนี่ยวันเนี้ย อะไรยังเออเข้าได้แล้ววะเขาด้วยเขาด้วย โอเค General Store อ่านถูกหรือเปล่าวะแม่งยิ่งไม่เก่งอังกฤษซะด้วย อย่าไปดิเพื่อน โอ้โหไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้งขออยู่ข้างในแล้วกันนะมันจะได้ดูแบบปลอดภัย โอ้ยเพลงมาอย่างนี้ ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่รู้แหละจังหวะนี้ เพลงอย่างดังอ่ะ ว้าว let's go ลุย โอ้โหแล้วเพลงโคตรดังเลย โอเค เพื่อนหลังหลังหลัง กูตีโดนเปล่าเนี่ยเออเออ เสียงดังไป โอเคตีโดนหรือเปล่าวะ เฮ้ยเพื่อนมีปืนอยู่ก็ไม่บอก โอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ รหัสรหัส อืม ลุมตีแม่ง <laughs> โอ้ยมันเร็วอ่ะตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอเคผมฆ่าได้ด้วยโหเกือบตายแล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ เออเออเออเชี่ยเราจะเก็บของไปขาย แม่งจะหาแต่เงินอย่างเดียวเลย อ่าอ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่รู้แหละมันขายตรงไหนวะ ชีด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 โอชีดจะตาย ช่วยเพื่อนก่อน สวย <laughs> รูปปั้นเอาไปขายได้ไหมเนี่ยขายที่ไหนอะเก็บเลยฮะเก็บฮะ กูโดหมดแหละอันนี้เก็บไม่ได้อะโอ้ยทำอะไรได้บ้างวะโอ้ยซอมบี้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออเออเออเจ็บเจ็บ โดหมดโดหมด <laughs> อ่า เอ้า เพื่อน ทำเพื่อนกูเฮ้ยอยากได้อะมันเป็นของเพื่อนอะเฮ้ย bandage bandage ทำไงวะมันชุบยังไงอะอ๋อนี่ไง ไปเพื่อนฟื้นเก็บ bandage ไว้ที่ตัวแล้วเก็บของมีค่า เก็บ bandage โอ้ยปืนก็ไม่มีเนาะไปที่รถดีกว่าวะไปไหนดีเพื่อนรูปปั้นพระเยซูกูไปไหนวะ โอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาปิดทางเข้ามาปิดทางเข้า <laughs> โอเคตั้งไว้เงี้ย เอ้า เฮ้ยเพื่อนมันออกไปบวกอย่างเดียวเลยอ่ะอยากซื้อของว่ะอยากขายของแถวนี้มันทำไม่ได้หรอผมใช้ bandage heal ตัวเองก่อนดีกว่าวะเช้าแล้วยังไม่ได้มาบ้านหลังนี้เลยมีอะไรเนี่ยเฮ้ยไม้กางเขนเอาไม้กางเขนไปแล้วกัน ปะขึ้น <laughs> หาเก็บแต่ของเอาซอมบี้ไปด้วยสักตัวหนึ่งไว้เป็นเชื้อเพลิงแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยอ๋ออยู่นี่อ๋อนี่ไงร้านขายของหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่มันปล้นธนาคารเฮ้ยอ๋อแบบนี้ไงที่เขาเก็บกันเออกูไม่ทันเขาละ เออขออันนึงซะแล้วกัน อะไรเนี่ย เฮ้ยรูปเท่ว่ะเดี๋ยวนี้ต้องเอาไปติดรถ เดี๋ยวมันออกไม่ได้ ยึบโอเคไป รูปเท่แบบนี้ต้องเอาไปติดรถนี่ <laughs> โคตรเท่ แล้วทำไมตัวผมมันไหลวะเนี่ย อ๋อ เออ อะไรวะมาติดรถเลยครับประกาศความน่ากลัวผมขับก็ได้วะไม่ไม่มีใครขับอยากไปซื้อของแล้วอยากซื้อปืนมาใช้อ่ะมีอะไรให้เราโดบ้างโอ้โหโล่งโจ้งมาเลย ง่วงนอนวะข้างหน้าคืออะไรเนี่ยดูเหมือนมันปลอดภัยจัง safe zone เปล่าอ๋อนี่อันที่ขายของ รูปนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ <laughs> กูคนที่อะไรมาเยอะแยะเนี่ยไม่เห็นจะขายได้เลยโอ้ไม่เห็นจะขายได้เลยโอ้โหที่ผมเก็บมาแม่งเปล่าประโยชน์หมดเลยแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้สักอันเลยเหี้ยเอ้ย เอ้าตรงนี้ที่ขายหรือเปล่าวะโอ้โหแล้วเพลงมาอย่างนี้กูไม่สนฮะเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> กูจะเอาปืนของในร้านไปขายเฉยเลยที่ขายมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เออใช่อยู่ตรงนี้โอ้โหจะบ้าแล้วทำไงต่ออ๋อนี่ไงเป็นเงินแล้วนี่หว่า โอเคโอเค เข้าใจละพวกรูปภาพนี้มันขายไม่ได้เหรอโอเคผมได้เงินแล้วสี่สิบห้าบาทโอ้ยโอ้ย stop เหรอโอเค stop ก็ stop วะกูไม่มีปืนเหมือนพวกมึงไง โอ้โหตาแดงๆมันวิ่งมาแล้ว ชิบหายแล้วตก ตายยังวะมนุษย์หมาป่าเออเออเออชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูตกเพื่อนไปแล้ว เมื่อกี้ผมไฟกับมนุษย์หมาป่าครับไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ <laughs> เพื่อน อันนั้นเพื่อนหรือเปล่าวะไม่สนใจละ นี่เลย ที่นั่ง วี ไอ พี นี่ <laughs> ที่นั่ง วี ไอ พี โอ้โหเห็นรอบด้านอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าเป็นหมู่บ้านอีกแล้วเฮ้ยเชดเคเพื่อนแม่งโห เฮ้ยเอาเอา เพื่อนแม่งโหดจัดเลย นี่กูเล่นตาแรกก็เนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้บ้างวะเดี๋ยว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 ไม่รอเพื่อนเลยลุยเลยเพื่อนคนมีปืนอ่ะเดี๋ยวเราจัดการพวกนี้เอง เฮ้ยรหัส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 ไม่รู้ละรหัสเพื่อนรหัสนี่นี่เห็นไหมเห็นรหัสไหมเห็นรหัสไหม เห็นรหัสไหมเห็นรหัสเป้าเห็นรหัสเป้า สองห้าสี่สี่ห้าสองห้าสี่สี่ห้าโอเคแค่นี้กูจำละไปโดเอาเงินก่อนกูอยากได้เงินกูอยากได้ปืน สองห้าสี่สี่ห้า ธนาคารธนาคารโหอยู่ไกลจังวะ เฮ้ย โอ้ชิบหายละ แม่งโลภ เฮ้ยอุตส่าห์เจอปืนแล้วว่ะ แม่งเอ้ยอุตส่าห์มาเจอของดีแล้วแท้ๆ โอ้มันไม่ชุบผมเลยอ่ะ ทำไมวะ โอเคแม่งแปะกูอยู่นี่เลย